สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผม JAMESMER STUDIO นะกับเกม My Hero Academia นะครับ The Strongest Man ในรูปแบบเกม Action RPG ผลงานจากมังงะที่โด่งดังจากญี่ปุ่น ที่มีมากถึง 4 ซีซั่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทางบริษัทโคโมเอะก็นำพัฒนาในรูปแบบของงานกราฟิก 3D นะครับ แล้วก็ในเอฟเฟกต์อลังการเหมือนกันนะโหบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ครับบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่ารูปแบบเกมนี้เขามีเอกลักษณ์ของ skill นะครับที่การใช้งานที่เรียบง่ายอยู่แล้วนะครับเราแค่กด skill แล้วทำภารกิจเราเขาจะมี quest ที่เป็น auto ให้เลยนะครับเราไม่ต้องวิ่งไปเองก็ได้นะครับเขาวิ่งแบบอัตโนมัติกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครที่มีโทรศัพท์ที่แรงๆนะครับเกมนี้คุณจะได้กราฟิกที่สวยงามและอลังการตาอย่างที่ผมปรับให้ตอนนี้นะครับนี่ตอนนี้ผมปรับขั้นสุดเลยนะครับนะภาพกราฟิกที่สวยงามอลังการจริงๆนะครับในเกมนี้นะครับมีรูปแบบโดดเด่นที่เจ๋งมากๆครับรูปแบบแรกนะครับ เรื่องของการหลบหลีกนะครับศัตรูที่เป็นทำให้เราสามารถ combo skill ต่อได้ถ้าศัตรูตีมานะครับแบบนี้ จะตีโต้กลับไปโดยการต่อยแล้วแต่ตัวจะมี skill ที่แตกต่างกันหลบที่แตกต่างกันนะครับบางตัวโต้บางตัวอาจจะเป็น heal นะครับลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้มันกำลังเล็งเราอยู่เราก็หลบนะ นี่แบบนี้นะครับเราจะต่อยกลับแบบนี้เลยนะครับแล้วในตัวนี้นะครับมี skill การป้องกันที่สูงนะครับแล้วก็มีความแรงด้วยนะคะเราดูกัน skill เป็นยังไง นะครับเรากันไว้แบบนี้เห็นไหมเราจะโต้กลับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับแต่ละตัวจะมีข้อแตกต่างกันนะครับอันนี้คือ skill ulti นะครับถ้าตัวเขาจะต่อยรัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะระเบิด skill แบบนี้เลยนี่ซึ่งภาพสวยมากๆแล้วก็มีค่า damage ให้เราเห็นด้วยนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยแล้วก็มีเรื่องของการปลดโกรธด้วยนะครับนี่ปลดก่อนแบบนี้จะเพิ่ม damage 100% เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เราจะมี damage ที่รุนแรงขึ้นมาอย่างได้เห็นได้ชัดเลยนะครับโดยตัวเลขที่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วเกมนี้นะครับพากย์โดยนักพากย์มืออาชีพด้วยนะครับจากญี่ปุ่นแล้วในเกมนี้ครับทั้งเนื้อเรื่องที่อิงตามต้นฉบับมังงะพร้อมด้วยเสียงพากย์ที่ตรงตามอนิเมะอีกด้วยนะครับโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะอีกทั้งยังมีระบบเกมที่มากมายนะครับแล้วก็มีวิดีโอให้เราดูด้วยทุกอย่างภาพสวยมากนะครับในเกมนี้แล้วเกมนี้มีอีกทั้งยังมี PVP ก็คือ Arena นั่นเองนะครับสามารถต่อสู้กับคนที่จัดทีมไว้ได้นะครับเรามีทีมเราจัดทีมไว้ตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็เอามาลงตีแบบนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องกด skill เองเขาจะ auto ตีกันเองนะครับนะถ้าเราจัดตัวจัดทีมที่มันเข้าลงตัวกันก็จะต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับจัดทีมนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากวางแผนในการลงตัวจัดทีมนั่นเองนะฮะภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีให้เราสามารถที่จะเข้าไปกดรับของได้ทำภารกิจได้นะครับหลายๆอย่างเลยนะครับมีภารกิจมากมายให้เราทำนะครับเราสามารถที่จะเรากด quest เข้าไปทำได้เลยโดยจะวิ่งแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับเป็นอะไรที่นี่ เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะสะดวกในการเล่นนะครับนำทางให้เราสามารถที่จะวิ่งไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดคลิกเองนะครับ ก็ใครที่จากมาเล่นนะครับ ไม่ต้องมาอ่านในเรื่องก็ได้ เพราะว่าเราน่าจะดูในมังงะหรือในการ์ตูนมากันแล้วนะครับนะ แล้วในการหาตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะกดมาตรงนี้ได้นะครับ เป็นปุ่มข้างล่างตรงนี้เป็นรูปไพ่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องสุ่มของนั่นเองก็คือตู้กาชานะครับ เราสามารถที่จะเก็บตั๋วพวกนี้นะจากกิจกรรมหรือ quest ต่างๆนะครับเก็บได้นะครับ แล้วก็เอามาสุ่มตัวละครนะครับ ภายในนี้จะมีตัวระดับ A แล้วก็ระดับ S ในตอนนี้มีตัวละครที่ยังไม่มากนะครับ เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะครับนะยังมีไม่กี่ตัว อันนี้จะเป็นตู้ Limited นะครับ แล้วก็เป็นตั๋วกาชาแบบเติมนะครับ แล้วก็ตัวชาแบบสุ่มปกตินั่นเองครับ ตัวกาชาที่เป็นสีม่วงเนี่ยจะมีโอกาสได้ S เนี่ยสูง แล้วก็ได้ตัวเนี่ยตัวหน้าตู้สูงเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตู้ธรรมดานะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ S เหมือนกัน แต่โอกาสได้ A นี่ก็สูงกว่า เราจะลองสุ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้ตั๋ว 8 ใบ แล้วก็ใช้อันนี้ก็เรียกว่าเพชรละกันนะฮะในเกมนี้เป็นเพชรนะครับมาผมจะตีว่าเป็นเพชรละกันนะกดเข้าไปนะครับ เราจะซื้อมานะครับนะเป็น 10 ใบแล้วครับ แล้วกดสุ่มได้เลย โอเค ดูที่เราจะได้ตัวละครหรือไม่ กดไปแล้วครับ แล้วเราทำการวาดนะครับ เราจะวาดเป็นตัว S 2 ตัวเลยแล้วกัน เราอยากได้ S 2 ตัวนะครับ นี่ เราได้ B มานะครับระดับ B ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เรากดข้ามไป อันนี้คือเกลือนั่นเองนะครับ ไม่ได้ตัวละคร แต่ตัวละครที่ให้มาเริ่มต้นหรือว่าตัวละครที่เราสุ่มเนี่ยมีโอกาสตัวออก B สูงนะครับ ซึ่งเกมนี้เล่นง่ายครับนะเล่นง่ายนะตัวละครไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันจะอลังการเรื่อง skill และความแรงแต่ในการอัพตัวละครเนี่ยสำคัญอยู่แล้วนะครับนะเราสามารถอัพเล่นได้ การอัพตัวละครนะครับ เกมนี้ก็กดเข้าไปนะนี้ได้เลยนะครับนี่กดเข้าไปแล้วก็กดอัพมันจะวิ่งแบบนี้แต่บางครั้งมันจะช้าใช่ไหมเราสามารถกดย้ำได้นะฮะลองไปที่ตัวนิโดมิยะของเรา แล้วกดทำการอัพนะครับใช้ 400 ใบนะครับ แล้วก็กดรัวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเร็วขึ้นนี่ แล้วต้องกดการอัพขึ้นมานี่จะเป็นขั้นที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วสามารถจะเปิดเพิ่มเลเวลได้มากกว่าเดิม ตอนนี้ผมเป็น 20 เราจะเพิ่มเป็น 21 22 23 ได้นะครับ พอเต็ม 30 ปุ๊บเนี่ยเราต้องไปหาของเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนตัวนั้นนะครับ เหมือนตัวที่ผมอัพไปเมื่อคู่ตอนแรกนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เราสามารถกดกวาดล้างได้เหมือนกันนะ นี่เห็นไหมมันจะกวาดล้างนะครับจะวิ่งมาแบบนี้ปุ๊บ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  ลูกเล่นน่ารักมากเลยนะครับ นี่เราก็เสร็จเรียบร้อย เราจะได้ของมานะครับ นี่แล้วกดการอัพเลย นี่กดรัวๆจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเศษตัวละครนะสามารถมาเปิดเรื่องความทรงจำได้นะครับ จะเปิด status นะครับเพิ่มขึ้นนะ 2%นะครับยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งได้เยอะ จะมีหลาย season นะฮะแต่ละตัวนะครับ อันนี้จะเปิดการระดับ S เลยนะครับนะโอเค อันนี้จะเป็นเรื่องของ skill ถ้าเราอัพขั้นปุ๊บเราจะได้ skill อัพได้นะครับนะอัพเพิ่มขั้นได้เนี่ยผมเป็นเวล6แล้วนะครับนี่ skill ของเราก็จะแรงขึ้นตามที่เราอัพขึ้นไปนะครับตาม damage ที่เขาบอกนะเห็นไหมเมื่อกี้200 กว่าเพิ่มเป็น 360% นะครับอาจจะไม่เปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นหน่วยตัวเลขนะครับที่จะไปบวกกับเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่สูงค่อนข้างสูงนะครับในการอัพ skill แต่ละระดับนะฮะโอเค แต่ละตัวก็สามารถอัพได้ทุกตัวเลยนะฮะนี่ความทรงจำมีแบบนี้เลยที่เมื่อกี้ผมสุ่มได้ตัวนี้มาใช่ไหม น่าจะใช่นะครับนะแล้วก็กดอัพมันไปนี่เรียบร้อย ปึ้ง ฟืบเราจะได้โอ้โหรูปมือ นี่เป็นเหมือนเป็น1ดาวป่ะ ถ้าเป็นในเกมอื่นเป็นระดับ A เลยทีเดียวนะครับจากระดับ B เป็น A นะครับแสดงว่าเราสามารถอัพเป็น S ได้นะครับนะดูจากความทรงจำมีระดับถึง SS เลยกันทีเดียวนะครับโอ้โหน่าสนใจมากนะครับเราต้องการอีกประมาณ2ตั๋วเพื่ออัพขั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเครูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับนี่เราก็กดเข้าด่านนะครับด่านจะอยู่ตรงนี้นะเราทดลอง skill ในด่านที่3เลยที่ขาด3/1นะกดเข้าไป นะใช้ตัว3ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นจุดของมิโดริยะก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปตีเราเคลียร์ให้ด่านให้เสร็จก่อนนะครับอันนี้เราดู play เกมไปด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหภาพสวยอย่างมากนะครับเราสามารถเลือกมุมมองได้นะครับใครจะปรับได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยปรับให้ดูทีหลังในท้ายคลิปแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ตีตัวละครไปอันนี้คือ ulti นะครับผมจะใช้ไป smash นี่เสียงตัวละครนี่เป๊ะมากนะครับมาอิงมาจากตัวอนิเมะเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเสียงใช่เลยนะครับได้อรรถรสเกมอย่างเยอะเลยนะเนี่ย skill ก็จะเป็น combo ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเรามันตีมาเหมือนเดิมครับ combo ของเราจะเป็นไง ถ้ามันตีมา หลบแล้วก็ใช้ ulti นะครับใช้ skill มันจะรัวแบบนี้นะครับ จะเป็นการหลบแล้วก็เคาน์เตอร์กลับไปนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับไปเราเรื่องของตัวไฟฟ้าต่อนะครับเขาให้เราสู้กับหุ่นยนต์ตัวนี้นะ เราจะสู้ได้หรือไม่ลองไปดูกัน เราจะเปิด ulti เลยไหมปึ้ง นี่เอาเพื่อนมาช่วยได้นะครับมีเพื่อนมาช่วยด้วย แล้วก็ใช้ skill ไปนะครับภาพสวยมากครับตัวนี้จะออกตีระยะไกลนะครับนี่ตีระยะไกลได้เห็นไหม นี่ skill ก็จะประมาณนี้นะครับตีธรรมดาก็จะมี combo ของเขาอยู่นะครับ ผมจะลองใช้ ulti ดูนะจะเป็นยังไงตัวนี้ฟืบเก๊กหล่อด้วยนะครับแล้วก็ตี โอ้ย skill เท่มากนะครับโอ้ข้างๆนี่ตายหมดเลย <laughs> ทำหน้ากวนด้วยนะครับอนิเมะปั่นๆดีนะครับนี่เคาน์เตอร์โอ้เคาน์เตอร์ไม่ทันนะครับไม่เป็นไร พุ่งไปครับนี่โอ้ยยังไงจังหวะนี้ผมก็กดมั่วๆอยู่นะครับตอนนี้ผมยังไม่มี combo ทั้งสิ้นนะฮะ นี่มันจะตายแล้วครับเรียบร้อยครับอันนี้ตัวต่อไปที่ผมอัพมาแล้วนะครับมันจะวิ่งไปอัตโนมัตินะเพื่อไปที่ quest ของเขานะฮะขอให้เรากดค้างเนี่ยกดเห็นไหมกด skill ก่อนนะพอใช้ ulti มาปุ๊บโอ้โหพอเขาใช้ skill โอ้กวาดเรียบเลยครับ2ตัวหายไปเลย อันนี้เราหลบได้นะครับดูให้เขาตีมาหลบแล้วก็ปึ้งลงไปนะครับโอ้โหมันการเคาน์เตอร์ที่รุนแรงมากๆเลย ไหนมีอีกไหม รอเขามา ปุ๊บ โอ้ไม่ทันนะครับ โอเคไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ulti ไปเลย สะใจดีตัวนี้ ส่วน skill ใหม่ผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย skill ใหม่ไม่รู้อันไหนนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง passive นะครับจะไม่ใช่ skill ใหม่เป็น passive มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นการตีแบบให้ล้มนะครับแล้วก็ทำ combo มันจะเป็นการตีในบัตรเดียวแต่ละตัวนะครับนะบางตัวก็เตะบางตัวก็ต่อยนะครับ อ่ะให้มาตีมา โป๊ะเรียบร้อยโอ้โหโดนเต็มๆครับจังหวะนี้แรงด้วย แล้วก็โดดทุ่มลงไปแล้วก็เปิด ulti ครับความแรงมาแล้วกดระบบกด ต่อไป quest อะไรอีกเนี่ยอ๋อมีให้สู้ต่อมีให้สู้ต่อมาสู้ต่อเลยนะครับมันจะมีเวลาด้วยนะครับนะถ้าเราไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับเวลาหมดก่อน กดกัน ตีมาโป๊ะเห็นไหมจะตีกลับไปแบบนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์นั่นเอง แล้วก็ตีให้ล้มปุ๊บเห็นไหมเขาจะมึนเขาจะมึน แล้วก็ต่อยลงไปครับ ปุ้งไอตัวข้างมีโอกาสโดนด้วยนะครับถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะฮะ ให้เขาตีมาให้เขาตีมา ไม่ตีมาเหรอ ตีมานั่นแหละโอ้โหเงี้ยแตกก็แตกเลยครับตัวข้างหลังตายซะก่อน มีหลอดเลือดด้วยเห็นไหมข้างบนของตัวบอสตัวมอนจะมีหลอดเลือดนะครับ ก็ลองดูได้นะฮะถอยถอยปุ๊บเนี่ยเขาเคาน์เตอร์ต่อเลยนะครับแล้วก็ ulti เลย โอ้โห สะใจอย่างมากเลยครับ โอเคก็ตัวเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาส่วนของการปรับกราฟิกนะครับในเกมนี้สามารถปรับกราฟิกได้นะครับตามโทรศัพท์ของเรานะครับ กดได้ตรงนี้นะครับตรงมุมบนซ้ายมือนะครับตอนนี้อ่ะหน้าแรกก่อนนะครับหน้าแรกจะเป็นหน้าแบบนี้ไม่มีอะไรนะกดตรงเป็นรูปเหรียญเป็นรูปใบตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับเราจะเจอฟันเฟืองด้านขวามือบนนะครับโอเค โทรศัพท์บางเครื่องนะครับที่ไม่รองรับจะได้แค่2ขั้นนะครับถ้ารองรับขั้นที่3มันก็จะปรับได้เพิ่มขึ้นมาอีก4ก็ขึ้นมาอีกนะครับแล้วแต่ความแรงของโทรศัพท์ของเรานะครับกราฟิกมันจะสุดได้เท่าไหร่ตัวเกมจะคำนวณให้ไว้ให้แล้วเราไม่สามารถจะข้ามขั้นได้นะครับสุดแค่ไหนได้แค่นั้นนะครับโอเคใครที่จะสามารถปรับ custom ได้เนี่ยคือโทรศัพท์แรงจริงๆ ถ้าเราปรับ custom นะเราก็ปรับตามระดับเรานะครับจะมีผมแนะนำให้ปิด HDR นะครับเพื่อไม่ให้มันแสงมาสว่างแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เยอะเกินไปนะครับมันจะกิน เนื้อที่ทรัพยากรของเครื่องเรานะครับแล้วจะทำให้เครื่องร้อนโอเคจะให้เกมเล่นลื่นขึ้นก็ใช้ FPS ให้ 60 นะครับแล้วก็ปรับประมาณระดับ 3 นะครับเอาหรือระดับ 2 ก็ได้นะครับภาพก็ชัดอยู่แล้วนะครับผมปรับระดับ 3 เลยแล้วกันแต่เครื่องผมเนี่ยได้ระดับ 4 นะครับแนะนำปรับระดับ 3 หรือ 2 ก็ได้นะฮะ แล้วก็เปิดโหมดเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับเปิด feature ต่างๆรอยหยักต่างๆนะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็น feature ต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับก็ปรับให้สุดก็ได้นะครับปรับนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับผม ส่วนข้างล่างเราก็ปรับกลางๆไปโอเคประมาณนี้อันนี้จะพวกน่าจะพวกแสดงหลอดเลือดกับแสดงชื่อเรานะครับนะเราจะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับผมแล้วก็กดยืนยันในการตั้งค่านะครับซึ่งผมจะปรับให้สุดไปเลยนะครับ อย่างที่ผมให้ดูตอนนี้ผมคือผมปรับสุดหมดแล้วนะครับนี่ เนี่ยถ้าเราเปิด HDR มันจะแบบฟุ้งๆอย่างนี้หน่อยนะฮะแต่ก็โอเคได้เอฟเฟกต์ที่สวยงามขึ้นมานะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสนใจในเกมนี้นะครับเพราะเพิ่งเกมที่เพิ่งเปิดด้วยนะครับก็น่าจะเล่นกันได้ง่ายนะครับนะโอเคนะหวังว่าจะสนใจแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับนะลิงก์โหลดเนี่ยมีใต้ description ของเรานะครับก็ใครสนใจก็ถูกใจในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ